ที่ยโสธรค่ะ เด็กๆ กลุ่มนี้เพิ่นมีแพชชั่นเด้ค่ะ เพิ่นบอกว่าเด็กยโสธรยิ้มแป้นร่วมกิจกรรมฮู้จักเจ้าของเอง และก็ฮู้จักเส้นทาง วางแผนอนาคตอย่างมืออาชีพ สร้างแรงบันดาลใจ สานฝันอาชีพในอนาคตนั่นเองค่ะ โดยนายชาญชัย สอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เปิดงานกิจกรรมฮู้จักตัวเอง ฮู้จักเส้นทาง วางแผนอนาคตอย่างมืออาชีพนะคะ ยโสธร My Path My Future ภายใต้โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ ประจำปีงบประมาณ 2568 ซึ่งก็มีนางสาวพัชรี เชาวพลกลัง ศึกษาธิการจังหวัดยโสธร หัวหน้าส่วนราชการภาครัฐ ภาคเอกชน สถานศึกษา คณะครู นักเรียน ร่วมงานอย่างคึกคักอยู่ที่ห้องประชุมมณีนพเก้า โรงแรมกรีนปาร์ค อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรนะคะ โดยการบรรยายพิเศษเทื่อนี้ค่ะ เพิ่นมีการบรรยายพิเศษนะคะ โดยทางนายชาญชัย สอนศรีวิชัยค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เพิ่นก็มีการสร้างแรงบันดาลใจ Passion to Professional นะคะ เปลี่ยนฝันให้เป็นอาชีพ โดยแพทย์หญิงปรัสวี แสงชาติ หรือว่าหมอแพร หมอของคนอีสาน และกะคุณนินนิน นันนภัทรนะคะ วงศ์โสภา อันนี้เพิ่นกะเสวนากันในหัวข้อฮู้จักตัวเอง ฮู้จักเส้นทาง วางอนาคตอย่างมืออาชีพ ยโสธร My Path My Future และก็มีการจัดนิทรรศการ From Now to Next เส้นทางสู่อาชีพในโลกที่เปลี่ยนให้กับนักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้โดยตรง ซึ่งก็มีสายอาชีพ สายสามัญ ภาคธุรกิจ และก็มีอินฟลูเอนเซอร์ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมอย่างมาก ต่างก็ดีใจที่มีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้น เป็นการสร้างรอยยิ้มและก็ความสุขให้กับเด็กๆ เยาวชน ได้มาเว้ากัน มาโสกัน มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ จากวิทยากร และก็วางแผนการเรียนต่อยอดอนาคต ด้วยความมั่นอกมั่นใจนั่นเองนะคะ ก็น่าสนใจอีหลีค่ะ เพิ่นบอกว่า Passion to Professional นั่นเองนะคะ งานนี้ก็มีหมอแพร ถ้าได้ติดตามผลงานเพิ่นเนี่ย หมอแพรเพิ่นจะจัดรายการตุ้มโฮมนะคะ อยู่ช่อง 3
ครับ
นะคะ ช่อง 3 นั่นล่ะ
กับคุณกิติ สิงหาปัตย์
แม่นค่ะ ก็ใส่ภาษาแบบบ้านเฮา เพิ่นเป็นคนยโสธรนี่แหละค่ะ หมอแพรค่ะ